สวัสดีครับเป็นแฟนช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม B ครับในกลุ่ม D นะครับไอซ์แลนด์อันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับฝรั่งเศสจ่าฝูงครับไอซ์แลนด์มี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านในยูเครนไป 3-5 ไปโดน 2 ประตูท้ายเกมเลยนะครับอานากุลักซันกุนซือครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างอานาฮาราซันคุมตรงกลางครับแนวรุกมีอัลเบิร์ตกุดมอนสันมิดฟิลด์จากฟิโอเรนติน่านัดที่แล้วยิง 2 ลูกแต่ทีมแพ้นะครับแล้วก็ข้างบนก็มีดากูทอตเทนสันเซวาแมกนูสันกองหน้าเป็นอันดีกุดจอห์นสันนะครับเจอกับฝรั่งเศสชนะมา 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจันมา 3-0 นะครับดิเยเดชองมีตัวหลักเพียบนะครับเกมรับซาลีบากับอูปาเมกาโนดันกลางก็อาเดียนราบิโอนะครับแนวรุกคิงสลีย์โกมองไมเคิลโอลีเซ่อูโกเอกิติเก้หน้าเป้าคริยันเอ็มบัปเป้นัดที่แล้วก็ยิงได้อยู่ในช่วง top form นะครับนัดแรกเจอกันฝรั่งเศสเปิดบ้านชนะ 2-1 ก่อนเกมฝรั่งเศสบุกมาเป็นต่อพอสมควรนะครับกำลัง top form ครับโดยเฉพาะเอ็มบัปเป้นี่ยิงประตูต่อเนื่องมาหลายเกมติดพี่เจนมองว่าไอซ์แลนด์เนี่ยมีปัญหาที่เกมรับนะครับนัดที่แล้วยังโดนยูเครนไป 5 ลูกครับพี่เจนมองว่าต้านฝรั่งเศสไม่อยู่กระแสไหลฝรั่งเศสด้วยครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลฝรั่งเศสจะบุกชนะขาดถึง 2 ประตูครับให้เชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ